กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้จะมารีวิวตัวละครเลจิพร้อมกับ deck ของเขา นั่นก็คือ deck ของ DDD นะครับ โดยถ้าเกิดใครยังไม่มีตัวเลจินะ ก็เข้าร่วมกิจกรรมครับผม The Power Beyond Dimension อันนี้เลยนะครับ สะสมแต้มนะครับผมใน gate ตรงนี้นะ พอสะสมแต้มขึ้นมาปุ๊บมันจะมี quest ออกมาให้เราทำนะครับผมเราก็แค่ตีพวกยูเซไอยูยะนะครับผมตียูยะพวกนี้ให้เรียบร้อยเนี่ยสักพักหนึ่งเลจิก็จะออกมาแล้วปลดล็อกง่ายมากๆเลยครับผมใครท่านไหนยังไม่ได้ก็รีบทำเลยนะครับพอเราได้ตัวละครเลจิมาแล้วนะครับผมอ่ะแน่นอนครับ เราก็ต้องเล่น deck ของเขาใช่ไหมอ่ะ deck ของเลจิครับผมมันจะมี starter DDD นะครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง starter ตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถซื้อเพชรซื้อนะครับผมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะจ่าย 1,000 เพชรครับผมซื้อได้ 1 ครั้งนะครับส่วนถ้าเกิดซื้อครั้งที่ 2 ต้องเสียตังค์จริง ๆ แล้วนะครับผมนะอ่ะ โดยครั้งแรกครับผมซื้อครั้งแรกจะได้โปรโมชั่นนะเหลือ 119 บาท ซื้อครั้งที่ 2 จะเป็น 199 นะครับตรงส่วนนี้ก็คือเคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับ มาปุ๊บถามว่าพี่ครับผมต้องซื้อกี่กล่องนะครับผมต้องบอกเลยว่าซื้อกล่องเดียวก็เล่นได้แล้วนะครับผมย้ำว่าซื้อกล่องเดียวเล่นได้แล้ว แต่ถ้าเกิดท่านไหนไม่มีการ์ดดีๆเลยครับผมก็ซื้อ 2 กล่องไปได้เลยนะ รับประกันเลยว่าจะจัด deck ได้ง่ายครับผมและก็เร็วขึ้นเยอะประหยัดเพชรไปได้เยอะเลยนะครับคุ้มกว่าเยอะเลย ยอมเสียตังค์นะครับผมซื้อ 2 กล่องนะครับไอ้ซื้อ 1,000 เพชรกับอีก 1กล่องก็ได้กันหรือจะใครจะเปย์เงิน 2 กล่องด้วยอันนี้ก็แล้วแต่เลยครับแนะนำว่าซื้อไปอย่างเงี้ยจะคุ้มกว่าเยอะเพราะว่าประหยัดเพชรกว่าเยอะเลยนะครับพอซื้อเสร็จปุ๊บแล้วอ่ะจัด deck ยังไง DDD ครับผมสามารถจัดได้หลายรูปแบบมากครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Pendulum Synchro Xyz Fusion ได้หมดเลยครับ โดยถ้าเกิดเราเล่นในส่วนของธีม Pendulum นะครับผมก็ให้มาซื้อเปิดหาของตรงส่วนนี้เลยนะครับผมการ์ดที่เราจะหาเนี่ยก็จะมีพวกการ์ด UR นะครับผม SR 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 3ใบนี้นะครับตรงส่วนนี้ก็หามาให้ครบเลยครับผมเดี๋ยวอนาคตจะมีรีวิวแน่นอนนะในส่วนของธีม Pendulum ของ DDD ครับ ส่วน ถ้าเกิดเล่นสาย Synchro Fusion นะครับผมเป็นสายแบบเก่านะ แต่ก็ยังโหดอยู่นะครับผมก็ให้มาเปิดที่บล็อกนี้ครับผมบล็อกที่ 27 นะครับบล็อกใหญ่นะ การ์ดที่เราจะหาครับผม UR 1 ใบครับสลายครับผมถ้าเกิดสลายเนี่ยเป็นไปได้ควรหา3นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราเปิดก่อนหน้านี้มา 2 กล่องก็มาเอาตัวนี้1ใบก็ครบแล้วนะครับผม3ใบนะครับ King Alexander ใส่ 2 ใบนะครับผมเป็นตัวใหญ่ปิดเกมครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งครับผมก็คือตัว Dark Contact Gate ครับผมตัวนี้นะครับผมก็ใส่ 3 ใบนะครับผมซึ่งเปิด starter มาเนี่ยก็จะได้มาแล้ว 2 ใบใช่ไหมเอามาตัวนี้อีก1ใบครับสแวมครับผมตัวนี้ King Slam นะครับผมอันนี้ก็ใส่ 2 ใบนะครับผมก็พูดง่ายก็คือวน 1 รอบเนี่ยเราก็จะได้ deck full ในส่วนของDDD ครับผมสาย Fusion Synchro ทันทีนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือรูปแบบสมบูรณ์ครับผมที่ผมจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะ DDD เป็นสายตี OTK ครับผมเรียกว่าถ้าเกิดเราเริ่มก่อนเนี่ยก็ลำบากใจนิดนึง แต่ถ้าเกิดเริ่มหลังแล้วก็เสร็จตูแน่นอนเอาแม่งให้ตายเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับผมการ์ดใบแรกอันนี้เป็นการ์ดที่มาจาก starter ครับผมการ์ดใบนี้นะครับผมหากอยู่ใน Pendulum Zone นะครับผมให้เรารีมูฟ DD Monster ในสุสานอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจาก Pendulum Zone ได้เลยนะครับการ์ดใบนี้เนี่ยเราสามารถเอามาทำ combo ได้หลากหลายเลยนะเพราะว่ามันแค่รีมูฟการ์ดในสุสานครับผมและอัญเชิญจาก Pendulum Zone ขึ้นมาซึ่งเอามาต่อ combo ได้ครับผมในส่วนของการ์ดใบนี้หรือการ์ดใบนี้ก็ได้นะครับเรียกว่าถ้ามีสุสานมากพอเนี่ยเราก็เรียกใบนี้แบบสบายๆเลย ถัดมานะครับผมหากการ์ดใบนี้อยู่บนมือครับผมเราสามารถทำการ fusion DDD Monster ครับผมจาก Extra Deck ครับผมโดยใช้วัตถุดิบจากการ์ดในมือครับผมเพื่ออัญเชิญเข้ามานะครับและเราสามารถจะรีมูฟการ์ดใบนี้ในสุสานครับผมเพื่ออัญเชิญ monster DD จากบนมือครับผมเข้ามาในสนามแบบพิเศษนะมี2เอฟเฟกต์นะครับผมฟิวชั่นจากบนมือและก็รีมูฟและก็ลงจากบนมือได้นะครับ Sphere คีโป้ครับผมเอามากันตายนะครับผมในกรณีที่เราเริ่มก่อนขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มี Sphere คีโป้ใส่คีโป้ธรรมดาเอาก็ได้นะครับผมเอาตัวรอดได้เหมือนกัน ถัดมาครับผมไทฟอนครับ เอฟเฟกที่จำเป็นนะครับผมนะก็คือหากการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ครับผมเพื่ออัญเชิญ monster fusion DDD monster level 8ขึ้นไปจาก Extra Deck เข้ามาได้ครับโดยการรีมูฟการ์ดใบนี้และก็วัตถุดิบนะครับสามารถใช้เอฟเฟกไทฟอนได้แค่ turn ละ1ครั้งเท่านั้นอันนี้ก็เป็นของดีเลยนะมันก็คือการ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นจากสุสานแหละครับ ตัวของดากอนคิงครับผม เราสามารถทิ้งการ์ดในมือของเรา1ใบการ์ดใบนี้พลังตีเพิ่มขึ้น500จากนั้นทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักในสนามได้1ใบนะครับ เอฟเฟกต์นี้สามารถทำงานได้แค่ turn ละ1ครั้งอันนี้ก็คือการ์ดเคลียร์แผงหลังนะครับความจริงมันมีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งนะก็คือ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้บนมือเนี่ยก็สามารถบูเชียนเผ่ามังกรแล้วก็เผ่าปีศาจครับผมเพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาซึ่งช่างมันเถอะไม่ได้ใช้ครับเอฟเฟกต์นี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่เอฟเฟกต์ล่างนะ เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติครับเราสามารถเลือกเป้าหมาย DD monster ในสุสานอัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษถ้าเราใช้ความสามารถนี้ turn นี้เราไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยนอกจากเผ่าปีศาจนะครับ ซึ่งก็ทั้งนี้ก็มีแต่เผ่าปีศาจแหละอย่าไปสนใจครับ ช่วง main phase ครับผมหาการ์ด DD monster จาก deck ขึ้นมือนะครับผมและก็ช่วง standby phase ก็รับความเสียหายไป 1,000 นะครับ ถัดมานะครับผมช่วง main phase เช่นเดียวกันเราสามารถ fusion monster เรียกเผ่าปีศาจจาก extra deck ครับผมโดยใช้วัตถุดิบจากบนมือหรือในสนามก็ได้ครับหรือจะใช้วัตถุดิบจากในสุสานก็ได้นะเพียงแต่ว่าวัตถุดิบในสุสานจะโดนรีมูฟนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมช่วง standby phase ก็โดนไป 1,000 นะครับ หลุม 2 จบแค่นี้ครับผมเอามาเคลียร์นะครับ monster fusion นะครับผมฟิวชั่นจาก DD monster 2ตัวนะครับหากมี monster DD ครับผมเข้ามาในสนามแบบพิเศษครับผมตัวอื่นนะและมีการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่ครับเราสามารถเลือก monster DD ครับผมในสุสานอัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษได้นะครับใน1 turn ครับผมถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายด้วยผลจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์การ์ดฝ่ายตรงข้ามนะครับเราสามารถเอาการ์ด Dark Contract ครับผมที่อยู่ในสุสานเอากลับขึ้นมือได้นะครับก็เป็นหนึ่งในการ์ดขุดด้วยนะครับ DDD monster 2ตัวในการอัญเชิญนะครับใน1 turn ครับผมเมื่อการ์ดใบนี้สั่งโจมตีเราสามารถเลือกเป้าหมาย monster เราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ด DD หรือ Dark Contract ที่เราควบคุม1ใบเอากลับขึ้นมือจากนั้นเลือกเป้าหมาย monster 1ตัวที่ไม่ใช่ monster ที่เราสั่งประกาศสั่งโจมตีไปนะครับเอามาสวมให้กับการ์ดใบนี้ครับผมจากนั้นการ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับ monster ที่เอามาสวมขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งในท่าไม้ตายสำคัญเหมือนกันนะแต่ใส่แค่ใบเดียวครับ DDD กับ monster DD ครับผมใช้ในการเมื่อการ์ดใบนี้ครับผมอัญเชิญอยู่ในสนามนะครับเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในสนามเนี่ย monster DD ที่เราโจมตีไปครับผมจะตีทะลุพลังป้องกันนะครับช่วง standby phase ครับผมเราสามารถสั่งทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักในสนามทั้งหมดเลยครับเราก็โดนฝ่ายตรงข้ามก็เกลี้ยงครับมันเป็นหนึ่งในการ์ดเคลียร์แผงหลังที่ดีมากนะเพราะ deck DDD เนี่ยจะเป็น deck ที่ต้องจัดการแผงหลังนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราจะทำ OTK ยากดังนั้นผมเลยใส่การ์ดใบนี้มา2ใบครับผมเพื่อที่จะเน้นในการเคลียร์แผงหลังครับ ทุกครั้งที่มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับการสร้างความเสียหายครับผมจะถูกเปลี่ยนความสามารถเป็นเพิ่มความเสียเพิ่ม life เราทันทีนะครับไอพวก Dark Contract พวกนี้แหละนะที่โดนประมาณ 1,000 นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น gain life 1,000 แทนครับ หากเรามี monster DDD 3 ใบในสนามขึ้นไปนะครับผมอันนี้รวมถึงฝ่ายตรงข้ามด้วยนะรวมในสนามทั้งหมดนะครับการ์ดใบนี้พลังตีเพิ่มขึ้น 3,000 นะครับและถ้าเกิดมี monster DD ครับผมอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษก็ตามนะครับและมีการ์ดใบนี้อยู่ในสนามด้วยเนี่ยเราสามารถเอาการ์ด DD monster ครับผมที่อยู่ในสุสานอัญเชิญเข้ามาในสนามแบบพิเศษนะครับ ก็เป็นหนึ่งในการ์ดที่เคลียร์ปิดเกมเหมือนกันก็ใส่ไปเลยครับผม2ใบนะครับ skill ของเรานะครับผมไม่จำเป็นนะตัวเลจิเนี่ยไม่ต้องใส่ skill ก็ได้นะครับผมในส่วนของสายฟิวชั่นนะครับ แต่ก็ถ้าจะใส่ขึ้นมาก็เป็นพวกสายเพิ่มพลังโจมตีหลักๆเลยครับ อ่ะมาดูกันนะครับ deck นี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะสังกัดเกอร์ OTK ครับผมตีแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับ พอเราได้เริ่มก่อขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำก็คือภาวนาว่าให้เรามี turn เล่นต่อนะครับ Ultimate Dragon นะครับ เข้า turn ครับผม ลงการ์ดครับผม search สไลด์ขึ้นมือนะครับผมเอาสไลด์มาปุ๊บทำการเอามาฟิวชั่นนะครับ ลงการ์ดขึ้นไปครับผมจากนั้นหมอบการ์ด1ใบครับตรงส่วนนี้นะอย่างที่บอกครับผมการ์ดใบนี้เข้า standby phase จะเคลียร์แผงหลังทั้งหมดนะดังนั้นเนี่ยถ้าฝ่ายตรงข้ามหมอบเยอะขนาดนี้ครับผมเซต3ใบขนาดนี้ความจริงเซต2ใบผมก็ระเบิดแล้วล่ะนะแต่พอนะครับเซต3ใบขึ้นมาอย่างนี้ก็อย่าอยู่เลยครับระเบิดนะครับ เข้า turn standby phase ครับระเบิดเรียบเลยนะครับฝ่ายตรงข้ามก็คาม่าคัดหนีนะเราก็ทำลายทิ้งครับ เรียบร้อยครับผมฝ่ายตรงข้ามแผงหลังโล่งนะครับผมลงมาอัญเชิญนะครับผมในส่วนของการฟิวชั่นนะครับไอ synchro แล้วก็ดีบุ๊คครับผมลงขึ้นมาลง monster แบบพิเศษดึงเข้ามาอีกใบหนึ่งจบ เห็นไหมโหด <laughs> แต่ก็ต้องบอกกันเลยว่า deck นี้เนี่ยจะเน้น OTK ครับผมดังนั้นเนี่ยมันแพ้แผงหลังนะครับผมดังนั้นเนี่ยเอาการ์ดตัวนี้มาเคลียร์แผงหลังเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ ฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อนนะครับอันนี้ของโปรดเราเลย หมอบการ์ด1ใบครับเริ่มต้นนะก็ search หาสไลด์ก่อนเลยนะครับ พอได้สไลด์เสร็จปุ๊บนะครับผมก็ทำการอัญเชิญฟิวชั่นนะครับ ลงเข้ามาปุ๊บนะครับผมฝ่ายตรงข้ามปิด ลงมาครับผมฟิวชั่นอีกทีนะครับ ใช้การ์ดนะครับผมขึ้นมาเอาตัวใหญ่เลยครับลงมาครับผมดึงอีกทีนึงนะครับ ตีเข้าไปนะครับผม return การ์ดหนึ่งใบเอาการ์ดมาสวมแล้วหวดเข้าไปและหวดซ้ำครับ เห็นไหมคือตีไปปุ๊บเนี่ยเราต้องเลือกอีกใบหนึ่งไม่ใช่ใบที่เราโจมตีนะครับผมซึ่งฝ่ายตรงข้ามมีบูไอ2ตัวเราก็ดึงมาซะจะได้ไม่ต้องตกลงสุสานนะครับแล้วก็พลังโจมตีเราก็ 6,200 ครับรับประกันว่าบูไอก็เจอก็ขนลุกแล้วครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ยังใส่ตอนกับดักอยู่นะแต่หลังก็ไม่ได้ใส่ละเพราะว่ารู้สึกว่าเกะกะเด็กเหลือเกินนะครับ ลงมานะครับ อัญเชิญนะครับผม เข้ามาครับ แล้วก็เมื่อมี monster ลงมาก็ดึงเข้ามาในสนามแบบพิเศษอีกใบหนึ่งแล้วก็จบแล้วครับ หมัดเดียวอยู่ครับ อ่ะสังเกตเลยนะครับว่าไม่มี turn 2เลยนะคือแป๊บเดียวจบเลยครับผมอันนี้ก็คือรูปแบบของ deck DDD นะครับ ที่เหลือก็มาดูกันดีกว่านะครับ ก็เป็น deck ที่เอาไว้ต่อกรกับฮาปี้ได้ถึงระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่ามี step การลงที่ค่อนข้างจะหลาย step เหลือเกินนะครับแล้วก็ monster แต่ละตัวนี้ก็เรียกว่าใหญ่ใหญ่มาก มือขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คงต้องเรียกสไลด์มานะครับผม ลงมา search สไลด์แล้วก็ฟิวชั่นนะครับผมแล้วก็ดึงการ์ดจากไอ้นี่อีกทีหนึ่ง หรือจะเรียกสุสานตัวใหญ่ก็ได้นะเพราะว่าเราก็ฟิวชั่นตัวใหญ่ครับผมแล้วก็ search มาแล้วก็เรียกคิงอเล็กซานเดอร์มาอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนจั่วการ์ดมาก่อนนะครับ ใบนี้เราสามารถใช้แค่ turn ละ1ครั้งนะครับ เอาไงครับผมอีกฝ่ายหนึ่ง เอายังไงดีเอ่ย เคาน์เตอร์นะครับ ดีนะมีอีกใบครับไม่มีปัญหาครับ จะเอาสไลด์ขึ้นมานะครับ ฟิวชั่นนะครับ เอาใบนี้ขึ้นมากันละกันนะ ไม่ได้ต้องเอาตัวนี้ขึ้นมา เราไม่มีตัวใหญ่ครับ อ่ะตัวใหญ่เลยนะครับ ไปซะแล้ว ยังตีไม่เสร็จเลย เอาใหม่อีกทีแล้วกันนะครับผมไวเกินนะแต่ก็มันก็เป็น deck แค่นี้จริงๆนะครับผม DDD นะครับผมก็คือทำยังไงก็ได้ต้องสิ่งสำคัญจริงๆสำหรับ deck นี้ก็คือการเล่น step นะครับคือต้องรู้ว่าเราต้องทำยังไงเพื่อ ฟิวชั่นเพื่อปิดเกมฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมตรงส่วนนี้ก็ต้องดูเอาว่าเราสามารถจะชำนาญ step นี้ควรจะเรียกใครนะครับผมแล้วก็ปิดเกมใน turn ฝ่ายตรงข้ามให้ได้ใน turn เดียวให้ได้นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะในส่วนของการเล่น deck ของ DDD สายฟิวชั่นนะครับ เราก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็คือดูซิว่าฝ่ายตรงข้ามมีการ์ดอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เราปิดเกมได้ก่อนไหมนะครับยังไงต้องปิดเกมยังไงเอ่ย นะครับมืออย่างนี้อาจจะเรียกว่าซวยได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มี monster ลงนะ ตัวของตัวนี้มันต้องอัญเชิญโดยการ synchro มันต้องลงมาแล้วก็ดึงการ์ดเข้ามานะครับ gadget นะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดมาไม่มีการ์ดเวทมนต์บนมือเลยอันนี้จะเรียกว่างานเข้านะครับ เอาเธอจั่วการ์ดขึ้นมาครับโอเคกูรอดแล้ว แต่ก็ต้องดูด้วยนะอีกฝ่ายหนึ่งจะปล่อยให้เราลงได้หรือเปล่านะครับ Search สไลด์ขึ้นมานะครับ จะได้หรือเปล่า อ่ะเอาสไลด์ขึ้นมานะครับ อ่ะแน่นอนฟิวชั่นกันก่อนเลยนะครับ เราจะฟิวชั่นกับตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะถ้าเกิดไม่มีอะไรขึ้นมาอาจจะรีมูฟการ์ดนะครับผมแล้วก็ดึงเข้ามาจาก Pendulum Zone ได้เลยนะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับเราจะต่อ combo กันเลยนะ ลงการ์ดนะครับ ดึงการ์ดมาก่อนเดี๋ยวเราจะเคลียร์แผงหลัง แปะ จะได้เคลียร์หรือเปล่านะ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับ ทิ้งไปเลยนะครับผมแล้วก็เคลียร์แผงหลังขึ้นมานะครับBook of Moon นะครับเขาไม่ยอมให้เราเคลียร์นะ ตีไปก่อนแล้วกันนะครับ ตัว gadget ตายก็จะไปดึงในส่วนของ gadget ใบอื่นนะครับผมจากใน deck เข้ามานะครับ ก็เอามาตัด combo ได้หลายอย่างนะในส่วนนี้นะครับ เชิญ exit นะครับผม เข้ามาแล้วดึงขึ้นมานะครับ search อะไรมา สปีดลอยนะครับผม ทิ้งการ์ด machine เป้าหมายการ์ดในสนามหนึ่งใบทำลายทิ้งนะครับ จะใช้เอฟเฟกต์ทำลายการ์ดไหมเอ่ย monster ในสนามทำลายทิ้งนะครับทิ้งไป ตี 2,300 ตีเข้ามานะครับเสียไร 1,000 เป็น 3,300 ยังไม่ตายครับแค่คางเหลือง เอ้า ทำไมเราเสีย life point วะ อ๋อ monster ที่ลงมาด้วยความสามารถนี่อ่ะงั้นก็โดนอีก 1,000 ครับลืมไปเพราะว่า monster ที่เข้ามานะครับผมเราจะเสีย life point ด้วยนะใบนี้นะครับถ้าถูกทำลายขึ้นมาจะเสียอีก 1,000 นะครับเราลืมไปเลย <laughs> อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเราลืมไปว่ามันมีความเสียหายอยู่คือถ้าเกิดเมื่อกี้ผมถือคีโป้อยู่ผมก็รอดนะน่าเสียดายที่เราใจไวไปนิดนึงนะครับถือการ์ดไว้ในมือแล้วล่ะแต่ก็ทิ้งคีโป้ไปเมื่อกี้นะครับผมก็เลยเดี้ยงไปซะนะ โอเคนะครับผมก็ที่สาเหตุนี้แหละถึงใส่คีโป้เข้ามานะครับผมเพื่อกันตายไว้นะครับถ้าอยากจะเปิดนะครับผมอีกรอบหนึ่งนะถ้าอยากจะจัด deck นี้ครับผมก็สามารถเปิด starter ครับผมได้1กล่องนะครับผมและก็ที่เหลือก็ไปเปิดหาเอาเองก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเอาง่ายๆไวๆก็เปิด2กล่องแล้วก็จากที่เหลือก็ลุยได้เลยนะครับนะที่เหลือก็หาจากไหนก็ตามนี้เลยนะครับผม starter 2ชุดนี้ครับผมเลือกเอาได้เลยนะครับถ้ามาทางฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นสายพวกฟิวชั่นนะครับผม fusion synchro ข้างล่างจะเป็นในส่วนของ Pendulum นะครับก็โหทั้งนั้นครับผมทั้ง2 deck เลยนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่ครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ